สวัสดีครับ
ควย
สวัสดีครับ คุณชื่ออะไรครับ คุณชื่ออะไรครับ
มึงถามใครสัตว์
ก็ถามพวกคุณสองคนนะไอตัวหัวเขียวกับตัวตัวหัวฟ้า
ไอ้หัวชมพูอ่ะ
ก็ผมไง
ผม
แล้วใครกับผมอ่ะ
ควย
ผมคือ khanadech007 ครับ ไอตัวหัวฟ้าชื่ออะไร
ผม
เอาเฮ้อะแล้วไอตัวหัวเขียวอ่ะ
เอาเฮ้เริ่มเฮ้
มาเริ่ม
ชื่อมิกุ
Day Break ครับวันนี้เรามาเล่น Day Break กัน
คนเขียวชื่อมิกุ
Day Break by ดันโบไม่รู้ผมอ่านไม่ออก
เชี่ยวกูพิมพ์ไทยเฮียเลยไอ้สัตว์กูรับพิมพ์เลยอ่ะกูรับพิมพ์พวยเลย
จะรู้เหรอ
พวย
ต้องพูดจ่อใหม่
เอาควยจ่อไม้
พูด พูดจ่อใหม่เว้ย
เฮ้ยจอบจอบจำตอนเทอมเทอมหนึ่งได้ปะ ที่บูมมันบอก
เฮ้ยเงียบๆไปเงียบๆไป
มันหลับคาคอมอ่ะมันหลับคาคอมอ่ะ
จำไม่ได้
ขอเถอะ
มันหลับคาคอมอ่ะ
เอาเถอะมันโหลดเต็มแล้วเนี่ย ใครยังโหลดไม่เต็มบ้าง
ควยกู
อีกอีกประเดี๋ยวนึง
ควยกู
เสร็จละ
เสร็จแล้วมา
มาเฮียอะไรยังเหลือเท่าขนหมอยเนี่ย
มามาแล้วเนี่ย มาแล้วเนี่ย
เออ
โอ้ มาปุ๊บก็ เอส โอ เอส เลย
เอส โอ เอส นั่นมันฮารุฮิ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 
เอา
เอาเฮ้อะโอ้โห กระสุน
โอ้
ผิด
โอลิชิต
ผิดเรื่องมันจอบ โปโก
ควยกูถูก
้
ไม่มีมิลีเลยเหรอ
เอา นี่ไงสัตว์มึงเห็นไหมเนี่ย
เห็นแล้ว
เอาแล้วกูโดนไฟไหม้ได้ไงเนี่ยไอสัตว์
ก็ยืนบนไฟไงเฮ้ย
เฮียตกใจ
ไอ้เพื่อนจะ
ไฟไหม้ตูดกูได้ยังไง
เฮ้ยตรง
เอาเพื่อนโพกหายไปไหน
ก็ตรงนี้มีช็อตกันอีกอันหนึ่ง
นี่กูเอา อันไหนดีกว่าวะกูชอบ
เอาโพกไม่มีไฟฉายเลยไหม
รู้รู้แล้วลืมลืมลืมปิดอะไร
ปิดอะไร
ลืมปิดมอดไฟฉายชาแมนเดอร์
ทางอะไรนะ Challenger
อ่ะอ่ะจะเรียกว่าอะไรเอาเหอะ
เอากูจะเรียก Challenger
อ่ะอ่ะจะเรียกอะไรโอ้โห ซอมบี้มาครับเออ
เอากูเรียก Challenger
นี่แหละ
ไม่ขาเหี้ยเลยกูไม่ได้ใส่สัตว์
เรื่องของมึง
เรื่องกูไงกูไม่ได้ลง
ไม่หลอกเลย
เอาแล้วออกมาทำไมวะ
ไม่อยากออมไงสัตว์ มึงอย่าเล่นประตู
ทำไมนึก
ไอ้จ๋อบ้า ยืนอยู่บนโถส้วม
เฮ้ยใครเล่นวะ
เล่นเหี้ยเลยกูเล่นเกมอยู่
เออ
มึงเห็นมึงเคยเห็นคนบินได้ป่ะ
ไม่ ไม่อยากเห็นด้วย
เฮ้ยเหี้ยอย่าดันเลยสัตว์
ไป <laughs>
อย่าบอกแล้วล่วงกันแล้วอ่ะ ฮะ
บ้าไม่ร่วง
ไอ้เหี้ยจ็อกกี้ไอ้ห่า
มากำลังมาช่วย
มึงวิ่งไล่ฟันเลยนะสัส
<laughs>
โอ้ย
เยอะดีว่ะมอนเตอร์ชอบ
แล้ว
เหี้ยยิงกูอีกสัตว์
เอ้าบอกแหลกมันอยู่ใกล้ๆกันอีก
เอาเหี้ย
โหปีไอ้บอสต้องส่งสี่ร้อยแปดสิบสอง
มึงคอมมึงทำด้วยอะไรเนี่ย
บอกแล้ว
โหตรงนี้ วิทย์ไม่
วายวายวายเหี้ยสโมก
เฮ้ยทำไมเสียงวิทย์
โอ้โอ้โอ้
เฮ้ยเสียงวิทย์ อ้า
ไอ้เหี้ยล้อม
เวทมาจริงๆด้วย
เสียงแม่งเป็น มิกุเลยอ่ะ
โอ้ยเหี้ยมันฟันกูได้ไงวะ
ก็อยากขวางทางที่มันจะมาหาเขาเองอ่ะ
เหี้ยกูไม่น่าขวางเลยกูเป็นคนรับ
<laughs>
damage ให้มึงนะมึงควรมึงควรขอบใจกูนายสัตว์
เฮ้ย
ขอบคุณครับขอบคุณครับ
ดีมากไอ้สัตว์
ไปต่อ
บูมเมอร์
บึมยัง
บูมมาแล้ว
โคบา
เดี๋ยวแล้วทำไมกูไม่ได้เลือดคนเดียววะ
มัน
ก็ไม่ได้ยินมาเปล่า
มันกลายเป็นต้นหอมเลยอะ
กูจำได้ว่ากู
ต้นหอมเหรอ
นะ
ต้นหอมไม่กู
เออ ลงมอสไปเป็นต้นหอมเป็นต้นหอมเลย
ดีมากกว่าเชล
มาเร็ว แต่เสียงเอ้ยฮันเตอร์ ช่วยด้วย
ไอ้นี่ทำไมวะไอ้สัตว์
คิวมอส แต่เสียงวิทย์แบบโคตรโมเอเลยเอาเถอะ
จ๊อบอย่ามักง่าย
อะไรอะไรมึงมึงอะไรกับกูมึงมีเรื่องอะไรสัตว์ อย่ามาอย่า
อ่าตู้ลูกะเหมือนเดิมยังไม่ได้ออก
โอ้เฮีย
เฮ้ยจ๊อบจ๊อบมึงดูคนนี้
no
ออกว่ะ
<laughs> เฮ้ยบูมบูมมาดูคนนี้บูมมาดูคนนี้
ดูละ
มาดู มาดู
โอ้โห
เออ
อะไรวะ
มันเข้าไปยังไง
โอ้โอ้
ออกออกออกแล้วออกเลย
โอ้โอ้
เฮ้ยจ๊อบจ๊อบข้างล่างข้างล่างมีทางไปด้วยแหละ
โอ้
นี่เหรอ
มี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 
ชั้นล่างแล้วเนี่ยสัตว์
เป็นไงบ้าง
ว้า
เฮ้ย
ว สวัสดีชาวโลกเอ้ย
เฮ้ย จ็อกกี้
ตอนนั้นเป็นรถพยาบาล ช่างแม่งกูไม่ช่วยมึงไอ้สัตว์
จ็อกกี้
ช่วยละ
ช่างแม่งกูไม่ช่วยมึงไอ้สัตว์ อู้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 
กระป๋องอะไรเนี่ย
คุยไอ้เหี้ยตกใจ
ยิงกูอีก
เอาก็กูบอกว่าตกใจมึงเอาเหี้ยอะไรอีก ยิงรถแม่งถูก
โอ้ย ไอ้บูมไอ้บูมไอ้บูมเช่
อะไร
เต็มหน้าเลยไอ้บูม
มาเหอะยังไงก็พร้อมรับมืออยู่แล้ว
เหี้ยไม่ไข่ช็อตอีกแล้วไอ้มอนมึง
ไม่รู้
มอนมึงควย มึงมันควย
ใช่เหรอแกบอกว่าแม่ใครเขาได้ยินไหมใช่เหรอเขายังได้ยินอยู่เลย
ใช่ มึง มึงมันผิดตลอด
เสียงโคตรดังเลย
มอนมึงผิดไอ้แบบ
อันนี้มันบูมผิด
มึงไม่ต้องมาแก้ตัวมึง
เออไม่ต้องมาแก้ตัวไม่ใช่ละ
รับโทษแทนไอ้บูมแล้วไอ้สัตว์มีมีพิวอยู่ตรงนี้มีโมโตทอป
อย่าอย่า
ขอขอ
สองอัน
ขอพี่วันหนึ่ง
ไปเอาดิ
โมโลโมโลโมโลจะโมโล
ขอกระป๋องเมาน์เทนดิว
เนี่ยโมโต
ได้ละ
เอาแล้ว
ไปบอมไปบอม
มึงก็เก็บไปดิ
เฮ้ยเจ๋งว่ะ ปืนใหญ่ไม่ใช่ละ
เนี่ยแล้วของกูปืนใหญ่
โอ้
เฮ้ยยิงมั่งดิ
ยิงบ้ามิ
ไอ้เหี้ยบูมมึง alert ไอ้เหี้ยชิบหายแล้ว
ไม่ได้ alert มันมันใหม่แล้ว
มึง alert เออเออกูกูกู กูไม่กูยอม
โอ้ยจ็อกกี้
เชียร์กูแม่งสบายสุดแล้วสัส
เฮ้ยกูยิงถังแล้วนะยิงถังแล้วนะกูยิงถังแล้วนะ
เออ เฮ้ยไปบอมไปบอมเจอไปบอม ไปบอมอยู่นี่
เย้ ทำไมกูสบายสุดเลยวะไอ้เหี้ย
ก๊อฟอยู่ไหนวะ โอ้โหยังไม่มาเลยนี่หว่า
ไปบอมอยู่มันอยู่ตรงนั้นอะเพิ่งปาระเบิดเข้าไปอะ เฮ้ย Smoker ดึงช่วยด้วย
Holy fuck โอ้ยโอ้ยโอ้ย
ล่วงแล้วล่วงแล้ว
ลงต่อไป เฮ้ย
โอ้
skin ซอมบี้โหดมากเลยแต่ละตัว
thank you หรอกต้อง thank you ไอ้จ๊อบ ฮิวก่อนให้กินเพนฮิวก็พอละ
เย็ด Molotov สองอัน
ไป
เฮ้ยอะไรปืนอะไรเอากระทะ
ไปต่อเลยไปตรงที่มันยิงเปิดทางมา มานี่แหละ เอ็ม จี แหละ
รถพยาบาลเยี่ยมเอ้ย
ไหนวะ
นี่ไงรถพยาบาลมึงเห็นไหมเนี่ย
โอเคเห็นแล้วไป
มี adrenaline shot ด้วย
อะดรีนาลีนไลน์โซนิก
สัตว์ขึ้นไปอีก นี่หาพ่อ
ขึ้นไปทำไมอ่ะ
เฮ้ยนั่นไง
ก็มา
กูหมายถึง smoke
ก็มานี่ดิทางไปอยู่เนี่ย
เออ ไม่กูให้มึงมาเอา adrenaline shot เออมึงได้
หยิบมาแล้ว
เออเออกูผิดไอ้ครับกูผิดเออขอโทษ
ไปไป มั่ว
เอาทางนั้นเหรอ
บอสผิด เออเพิ่งเห็นเหรอ
อย่ามาวงพี่ผิดคือมึงผิดไม่ใช่กูผิด
เฮ้ยไมค์กอฟ
บอสผิด เฮ้ยจริง ดิ
fuck that fuck that
ไอ้จ๊อบ ใช้ใช้แม็กกอฟฟาดอ่ะมีได้ได้ได้ชิเมนด้วย
เอ้ยมีระเบิดบูม
เฮ้ยพวก Boomer
บูมบาร์ บูมบาร์
จ๊อบแกเอาไว้ปลาใส่แท้งอ่ะแล้วจะได้อาชิปเมนต์อันหนึ่งฟรีๆเลย
เฮ้ยก๊อฟมันเขาเก็บ
Fuck
ใครอยู่ข้างหน้า
this
ไม่สนยิงถัง
shit
ไอ้บอส
เหี้ยชาร์จ เค เอฟ ซี
ใครสั่งมากินวะ
มา
กูไม่ได้สั่งไอ้เหี้ย
ไปทางไหนวะเนี่ย
บูมึงผิด
รอด
ทางนี้ทางนี้ทางนี้
รอดไม่ได้ไปไปทางนู้นกัน
ทางนี้
อันนี้ก็เป็นแมปเป็นแมปที่เล่นครั้งแรกใช่ไหม
ครั้งที่
เฮ้ยเสียงอะไรวะ
สลาหนึ่ง
First Day
Spitter นี่หว่าช่างเหอะ ยิงยิง้
เอ
มันมี
ยห้องนี้มี มีไอ้นี่ด้วยล่ะมี ฮิลส์
โอ้สไนด์
เฮ้ย โอ้โหบานเบอร์เบย
โอลิฟัก
เข้าไปกันยังไงวะนั่นน่ะ
ย่อตัวดิเฮ้ย
เออ เฮ้ยตรงนี้ไม่ทางเว้ย
ไหนวะ ปะปะปะ
เฮ้ยลงจอดรถดีกว่า
มาเตรียมปืนละ แมปนี้ก็ไปหาโหลดกันได้นะครับ
เฮีย Charger
อย่าโดนรถตำรวจพอ
เดี๋ยวก็แปะ
วิ่งไปไหนวะไอ้ควาย
เดี๋ยวเดี๋ยวจะแปะที่โหลดไว้ให้ข้างล่างเลยครับ
โอ้ยเหี้ยจ็อกเก้
เฮ้ยอย่าโดนรถแดงด้วย
ช่วยกูยิงก่อนไอ้เหี้ย
อย่าโดนรถ
มึงช่วย
มัน
แดงเว้ย
เกิด
ทำอะไรอ่ะ
อย่าโดนรถแดง
เนี่ยนะ
ไม่ใช่ตรงนู้น อย่าโดนรถตำรวจด้วยยิ่งดี
ยิงแล้วตำรวจไม่เห็นเป็นไรเลย
Hunter Hunter yeah motherfucker
ตายแล้วเหรอ
เฮ้ยก๊อฟมีมี Molotov มี Molotov
กูมีไปบอม
นั้น
กูมีอ้วก Boomer
ไอ้จ๊อบไอ้ไอ้มอสแกปาไอ้วงบูมเมอร์ใส่ซอมบี้แล้วเดี๋ยวเขาปา
มีขวานอ่ะ
Molotov ใส่เอง นั่นไอ้มอสไอ้มอส
ไอ้ห่ามอส
ไม่งั้นมันไม่มีความตื่นเต้นในเกม
ควยมึงจัดการ ไปบอมเว้ยปาใส่มอสแม่งเลย
บูมเมอร์ดิ ไม่มีความตื่นเต้นใช่ไหม ได้เดี๋ยวเดี๋ยวส่งเหยื่อซอมบี้
มอสมึงอยากตื่นเต้นใช่ไหมกูให้มึงระเบิดชาวล็อก
ระเบิดเท่อะไรเลย
เบิดไฟไงสัตว์
ไปเถอะ อุตส่าห์บอกว่าอย่าโดนนะแม่งก็ไม่ฟังเลย
เอาร้อน โอ้ยองบากมาแล้ววัตชูสามร้อยหกสิบไอ้สัตว์สามร้อยหกสิบองศา
เฮ้ย
เฮ้ยจ๊
เชี่ยไม่
ไปบอมไปบอม
อบจ๊อบจ๊อบมีห้องมีห้องจ๊อบ จ๊อบมีห้องขึ้นไปข้างบนข้างล่างได้เลย แม่งอยู่นี่
มันก็มีห้องอยู่เต็มบ้านเลยเนี่ยไอ้สัตว์
เออ
หรือกูผิด
ไปเข้าไปก็อ้าวมันมันมันบอกให้ออกมา นี่ไงทางนี้ไงนี่ไงทางนี้
ลองเข้าไปดูดิ
หมอนมึงนำทางได้เฮี้ยมากเลย
มีของว่าบอสข้างบน
อ้าว
ไป ตรงนี้แหละ
เฮ้ยเฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวกูถือถังไม่ให้
ข้างในนี้มีกีตาร์ฮีโร่
ค่าค่าบอทแล้วเล่นสามคนไหม
เอาเหรอ
อย่าเฮ้ยอย่าอย่าอย่า
เฮ้ยถ้าเกิดจะฆ่าบอทอะเราอะต้องเป็นเฮ้ยเฮ้ยเรา
Sorry
ออกมาออกมา
จบ
เราไปช่วยมัน มีเล่อ่า
เฮ้ยไอ้จ๊อบไม่ชอบ
ห่วย อุ้ยอุ้ยอุ้ยสีดำฟาดตูดฟาดตูด
ฟาดเลยฟาด
ไปปล่อยแม่งปล่อยแม่งทรมานอย่างนี้แหละ เหี้ยเสียงแมวกรีด
เสียงแมวกรีดเหรอ
ตกใจนึกว่าเสียงแมวกรีดสปินเตอร์ไอ้สัตว์เอ้าลอตเชลแม่งฆ่าไอ้สัตว์มึงแย่งกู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 ไม่ช่วยมึงหรอกไอ้สัตว์ โอ้ยโอ้ยโอ้ย กูขออีกนิด
ตายแล้วไป ไปไปไป
มากเลยนะ
ไป ตรงนี้มีกีตาร์ฮีโร่
เสียงเหี้ยแล้ววะ ไอ้เหี้ยบูม
เสียงอะไรวะ
ยังไม่อยากล็อกอ่ะ
ไปไปจ๊อบไป
โอ้ยเหี้ย frame rate ตก
แต่ไอ้มอสก็ยังปิงเยอะสุดอยู่ดี
ไม่ช่วยเหี้ยเลย
มันแปลกนะ เดี๋ยวเดี๋ยวคอยดูจะมีบางฉากกูวับวับข้ามกำแพงยังได้เลย
เฮ้ย
เฮ้ย มา ได้แล้ว Zero Saber ของผม
สัตว์
นี่แหละสุดยอด
ได้ข่าวว่ามาเชเต้
Zero Saber
มาเชนเต้
Zero Saber
มาเชนเต้
Zero Saber
ไอสัตว์จะเสียงไฟอะไรกัน
เฮ้ยอาร์ต
ขอให้มึงตายใช่ไหม
อาร์ต
ตายแล้วสัตว์โง่ สวัสดีชาร์เตอร์
อาร์ตจะไม่ต่อย
อะไรวะ โคตรโคตรฟุกเลยว่ะเมื่อกี้
ว่าแล้วอยากข้าม
ว่าอะไร
คือฮะคือ hunter โดดมาเว้ย แล้วแม่งเสือกไปติดซอมบี้
เฮ้ยเลือดเมาเลือดไอ้มอส
กระสุนกระสุน
ไอ้สัตว์มอสกูบอกให้มึงมาเอาเลือดเนี่ยไอ้เหี้ยมึงจะเอาไม่เอาหรือกู
<laughs>
โอ้ยเหี้ยเอ้าไม่ได้
เหี้ยมา
เฮ้ย
กูไม่ได้เอาไป
ไอ้จ๊อบยืนไอ้มอสยืนอยู่เฉยๆดิเฮ้ย
เด็กเทพอ่ะ
กูยิงหาพ่อมึง
ใจฮิวให้ยังยิงอีก
ยิงหาพ่อมึงกูไม่ได้เอาไปมึงยังกวนตีนกูอีกลงน้ำได้วะไอ้เหี้ย
ก็เมื่อกี้
ไอ้เหี้ย
<laughs>
โอ้ยกูนึกว่าลงได้
เฮ้ยแต่ถ้าโดดไปไกลอีกหน่อยนะตายเลยนะเว้ย
ไอ้สัตว์แม่งเหี้ย
เฮ้ยจ๊อบข้างในมีกระสุนไปเติมดิ
ยิงทำไมวะ เฮ้ย
ข้างในมี
เสียงอะไรวะจ็อกกี้
เฮ้ยจ็อกกี้เฮ้ยระเบิดมอโตท็อป ไม่เอา
จ็อกกี้ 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 จ็อกกี้
ไหมกูเก่งไอ้สัส เฮ้ยเอาโอ้ยโอ้ยซัมเบอร์เกอร์เกอร์
ฆ่าให้แล้ว ความมัน
มีกีตาร์ฮีโร่แสนล็อกอีกตัวหนึ่ง
เดี๋ยวกูเอาระเบิดชาวล็อกก่อนแม่งระเบิดชาวล็อกอยู่ไหน
Stay out of line fire เฮ้ย อย่าโดนรถแดงนะเว้ย
เฮ้ย อย่านะรอบนี้กูไม่เอาแล้วนะ
ยาลาไนก้า
ไอ้จอบ
เฮ้ยก๊อฟก๊อฟก๊อฟ คิดออกจ๊อบอันนี้
The Last Stand
โอ้
เอามาจ๊อบก้มลงเอาก้มลง
ก้มแล้วไอ้สัตว์มึงอะก้มไอ้เหี้ย ไอ้บูมแม่งลำคออยู่คนเดียว <laughs> เฮ้ยเดี๋ยวกูช่วยบูมเดี๋ยวกูช่วยเหี้ยเฟรมจะตก
เฮีย
เอาเถอะกูรอด ตอนนี้กูยังรอดอยู่
ขอให้มึงไม่รอดด้วยสัสเฮ้ยเฮ้ยมอสปล่อยให้ปล่อยมันไปไอ้บูมมันไอ้บูมมันอยากรอด
เฮ้ย hunter
โอ้ย
เฮ้ย
เฮ้ยจ๊อบจ่าจ๊อบจ่าจ๊อบ
<laughs>
เฮ้ยไปช่วยด้วย
เอ้ยช่วยมันหน่อยช่วยมันหน่อย
hunter มาจากไหนวะ
เออมาจาก
เอาเนี่ยรอดไม่ใช่เหรอ
ภาคครับคนแก่คนชรา
อุตส่าห์กินยาแม่งยาหมดแล้วเนี่ย ไม่น่าฮิวไว้วอนเลย
อ๋อ เฮ้ย บูมเพื่อเมื่อกี้ตอนช่วยแกเห็นด้วยแหละ
เห็นอะไรเหรอ
มีกูขาวเอาเขียว
อ่ะมันมีของดีมาก
เฮ้ยต้องเป็นต้องเป็น
โอ้โหโหโห
อู้อู้อู้
ถือปืนแล้วไม่ไหวแล้วตอนนี้
เออเออเออกูเอา
เฮ้ยจ๊อบไปไหนอะ
มีแมกนัมมาไหม
ไม่อะใช้ Zero Saber ดีกว่า
โอ้ดีกว่า
ใครมอสเอามึงเอาไม้กอล์ฟไหมมอส
เฮ้ยกระสุน ไม่เป็นไรใช้บุคู่บุคู่
บูมเอาอะดรีนาลีนไปอ่ะ
ไหนอะ
Grabbing a shot.
thank you ฉีดเลยปะ
เฮ้ย
เอาละ
ปะ
ฮันฮันฮันกับจ๊อบมามาเป็นแพ็คคู่เลย
เย้ย
โอ้เชี่ยหมด
แม่งเอ้ย
ยิงแม่งดิ
มากันทีละตัวดิอย่าแพ็คกันดิ
มา เราขึ้นไงวะเฮ้ย ทางนู้นปะ
วิทย์กูเสียงอย่างนี้วิทย์แน่นอนวิทย์วิทย์อย่างแน่แน่
นี่นี่
วิทเสียงโมเอ
บนทาง
เฮียมอส
ทางทางทางนี้ทางนี้
วิท วิทเสียงโมเอวิทเสียงโมเอ
ยังไง ตามมัน
Reloading.
yes ตาย
วิทเสียงโมเอวิทเสียงโมเอ
จอบแล้ว
Up off this here ledge.
ไม่ได้ลงเสียงเอาไว้
กูนึกว่ามึงจะฆ่าวิทย์
Crazy sons of bitches mess me up.
เอ้ยกูกูนึกว่ามึงโดนวิทย์ฆ่าไอ้ห่าเสือกตกน้ำยึดไม่
<laughs> อันหาดโคตร เฮ้ยเห็นผมเห็นนกบินด้วย รอด้วยดิเฮ้ยเดี๋ยวตายเลือดเหลือสิบห้าสิบสี่ละ
ไปตายด้วย
เอา เฮ้ย Boomer Boomer
ลาก่อนบูม
ไอ้จอเฮ้ย ไอ้เพื่อนเวน เลือดเหลือหนึ่ง
โอ้ยเยี่ยม frame rate ตกเลย
Bullshit.
ทำไมมันยาวจังวะ
เฮ้ยจบนั่นแหละ
บูมรู้จักบัณฑิตป่ะ
ไม่ทำไม ไอ้จอ
We gotta get
จอขาว
เฮ้ยจอบจอบจอบ
โอ้ยเล่นอย่าเล่นดิ
โอ้ยมันมากันตานเบอร์เลยนี่
เยี่ยมแม่งมาแล้วแม่งมาแล้วไอ้มอสไอ้มอส เหี้ยโอ้ยมึงเห็นกูเป็นอะไรเนี่ยกูไม่ใช่อาหารปลาไอ้สัส โอ้ย
โอ้กูตายแน่เลยว่ะ
ทางทางทางอยู่ทางนั้นทางอยู่ทางนั้น
อืมกูน่าจะนะ เฮ้ยบูมที่ฮิว
ไหนวะ
This here is
เอา
เจอ
some
ไม่เอาไอ้สัส
แล้ว
serious bullshit.
ทางอยู่ทางนี้แล้ว
รอแป๊บนึง
เออเออ
ฮัน
Yes.
Hunter เหรอ
ไม่กูเป็นคนดีเว้ย
thank you job ดีกว่าไอ้มอสเยอะเลย
ไอ้ตัวหากระเจกแล้วอ่ะ
พี่พาร์เตอร์เต็มหน้ากูเลย
เจกแล้วอ่ะ
ตกใจเอ้ยถึงแล้วว่ะห้องถึงแล้วเข้ามา
บูม
อ๋อ
กูช่วยมึงนะ
เหรอ เข้ามาดิเฮ้ย
มึงจะเล่นมันโตดิ
Get your asses in.
ไอ้เหี้ยโอ้
บอก
Touchdown.
แล้วนะครับ part แรกก็จบแค่นี้
แล้ว ความ